นะคะป.5 ของเราจะมาต่อในเรื่อง แผนที่ 2 การค้นหาข้อมูลนะคะ อ่ะ เรามาดูก่อนนะคะ การค้นหาข้อมูลจะมีตัวชี้วัดว 4.2 ป.5/3 นะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตค้นหาข้อมูลติดต่อสื่อสารทำงานร่วมกันประเมินค่าความน่าเชื่อถือ ก่อนที่เราจะค้นหาข้อมูลเราต้องรู้ว่าข้อมูลที่เขาเอาไปไว้ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ ข้อมูลที่เขาเก็บไว้ในพวกอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศเขามีข้อมูลประเภทอะไรบ้างเด็กๆพอรู้จักไหม ข้อมูลอะไรบ้าง รูปภาพเป็นข้อมูลไหมเป็นเอกสารเป็นข้อมูลไหมคะ ภาพเป็นไหม ภาพการเคลื่อนไหวต่างๆ เป็นไหมคะ เป็นนะคะฉะนั้นนี่ค่ะ ประเภทของข้อมูลก็จะเป็นทั้งเป็นตัวเลขก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเขาจะเอาใส่ในรูปแบบไหนเนาะเป็นรูปภาพ เป็นเสียง เป็นตัวอักษร หรือเป็นภาพเคลื่อนไหวนี่แหละค่ะ คือประเภทของข้อมูลที่เขาเอาไปเก็บในอุปกรณ์สารสนเทศ เสร็จแล้วเราสามารถสืบค้นได้ เพราะว่าบางคนเขาก็สร้างเพจสร้างเว็บไซต์เพื่อเก็บข้อมูลเหล่านี้ อย่างเช่น YouTube ก็ส่วนใหญ่เก็บข้อมูลในเรื่องของอะไร เป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ไหมYouTube อะเนาะ เป็นภาพเคลื่อนไหวนะคะ เสียงก็มีบ้างใน YouTube นะคะ แต่ว่าก็ส่วนใหญ่เขาจะมีเคลื่อนไหวด้วยนะคะ แต่ก็มีบางอย่างที่ใน YouTube มีแค่ภาพนิ่งแล้วก็ฟังเสียง อย่างเช่นอะไรคะ เพลงก็ได้เพลงที่เขามีแต่ภาพนิ่งเฉยๆเนาะ ไม่มีภาพเคลื่อนไหวก็ฟังเสียงไปเรื่อยๆ ถ้าเป็นพวกภาพก็อาจจะอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ เป็นตัวเลขก็อาจจะอยู่ในเว็บไซต์ต่างๆ แล้วเราจะเลือกเนาะ ตัวอักษรก็เยอะแยะมากมายเลย ทีนี้เรามาดู แน่นอนเด็กๆรู้จักเว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ไหม เว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้คือเว็บเบราว์เซอร์ที่ใช้สำหรับค้นหาข้อมูลรู้จักแน่นอน Internet Explorer ตัวนี้ถ้าเป็นสีฟ้าคือ Internet Explorer เราไม่เคยใช้แน่ เราไม่เคยใช้ ณ ปัจจุบันเนี้ย คนร้อยละ 70-80% จะใช้ Google Google Chrome หรือ google.com นะคะ ไว้สำหรับค้นหาข้อมูล ทำไมถึงใช้เว็บเบราว์เซอร์นี้ในการค้นหาข้อมูล แต่ก่อนไม่ได้มีแค่ตัวนี้นะ มันจะมี Firefox นะคะ ที่ครูชอบค้นเป็นตัว ลูกกลมๆ เหมือนเป็นลูกโลกแล้วก็มีไฟขึ้นมานะคะ แล้วก็ Internet Explorer สมัยแต่ก่อนนะ เว็บไซต์ของรัฐบาลบางเว็บไซต์ ก็เอาไปลงที่ Internet Explorer บางอย่างเราไม่สามารถค้นหาด้วย Google หรือ Firefox ได้ ต้องเข้าโปรแกรมหรือเว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer ได้เท่านั้น เหมือนตอนที่ครูค้นหาเกี่ยวกับกยศเกี่ยวกับกองทุนการศึกษาเนี่ย ค้นหาใน Google ไม่เจอใน Firefox ไม่เจอต้องมาค้นที่เว็บเบราว์เซอร์ Internet Explorer ตัวเนี้ยตัวสีฟ้าเนี้ยนะคะ แต่ปัจจุบันนี้มันครอบคลุมแล้วค่ะ ครอบคลุมที่ไหน ครอบคลุมที่ Google Chrome เพราะคนส่วนใหญ่ลงข้อมูลในนี้ เมื่อลงข้อมูลในนี้แน่นอนคนส่วนใหญ่ก็ต้องนิยมหาข้อมูลใน Google Chrome มันจึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายนะคะ ถามว่า Internet Explorer หรือ Firefox ต่างๆ มีคนเข้าใช้ไหม ก็เข้าใช้เพราะมันยังมีข้อมูลอยู่นะคะ แต่ในพูดถึงความหลากหลายความน่าเชื่อถือหรือว่าหน่วยงานที่เขาลง อยากให้ได้ความหลากหลาย อยากหาความน่าเชื่อถือได้ ก็เข้าตัวนี้มันจะหาง่ายๆกว่ากัน เข้าที่ Google Chrome นะคะอันนี้ก็คือ Internet Explorer เนาะเหมือนตัวนี้นะที่ครูบอก โปรแกรมที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลโดยส่วนใหญ่คนจะนิยมคือตัวนี้ Internet Explorer ไอ้ไม่ใช่ค่ะ Google Chrome แล้วก็ Internet Explorer มีบ้างมี Firefox อันนี้ Opera นะคะ ไม่เคยค้นครูไม่เคยค้นนะคะ แต่มันมีให้ค้นเป็นเว็บเบราว์เซอร์สำหรับค้นหาข้อมูลเหมือนกัน แน่นอนพวกเราเคยค้นอะไรล่ะในสี่อย่างนี้ ก็ส่วนใหญ่ตัวนี้ใช่ไหมคะ Google Chrome ใช่ไหมโดยส่วนใหญ่เพราะว่าคนเขานิยมใช้อยู่แล้ว ส่วนตัวนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโปรแกรมค้นหาข้อมูล เป็นโปรแกรมเอกสารนะคะ เป็นตกแต่งภาพ เป็น PowerPoint เป็นเสียง เป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ Word PS เนี่ยนะคะอย่างไรนะ Photoshop เนาะ PowerPoint แบบนี้ ทีนี้เดี๋ยววันนี้จะให้เด็กๆลองทำนะคะ